เนื่องจากครับตัวเกมอัปเดตแล้วก็มีแท็กราชวงศ์เข้ามานะครับต้องแยกอันนี้เราต้องแยกก่อนนะว่าแท็กเหรียญกับแท็ก sup มันแยกกันก่อนนะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยครับแล้วก็เรียกว่าอัปเดตในส่วนของ sup ณปัจจุบันเลยนั่นเองเผื่อว่าบางคนยังไม่เคยเห็นเนาะก็ก๊อปปี้ผมไปได้เลยแล้วกันนะครับอ่ะมาในส่วนของตรงนี้ก่อนครับสีน้ำเงินก็คือเป็นแบบนี้ได้6แท็กนะครับแต่มีจริงๆเนี่ย100อสูรดีที่สุดแต่ว่าสำหรับ100อสูรสีน้ำเงินมันไม่มีนะครับมันมีไม่ครบตัวเห็นป่ะมันมีแค่นี้นะครับดังนั้นมันเลยทำไม่ได้นะครับโอเคต่อมาครับในส่วนของสีแดงต้องบอกก่อนอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น sup ที่ดีที่สุดในเกมแต่ทำยากเช่นเดียวกันเพราะตัว regen แม่งเยอะแต่ดีสุดในเกมแล้วนะถ้าใครได้ตามนี้เล่นยันจบเกมได้เลย เคลียร์นะโอเคถือว่าตอบแล้วเนาะส่วน เนี่ยนะสีน้ำเงินเป็นตามนี้เนาะถ้าไคโดไม่มีลอบรุจิแทนได้นะครับหรือ ถ้าใครไม่มีนะครับในส่วนจริงๆมันเป็นตัว fix อะ <laughs> คือไคโดมันเป็นตัว fix ไงเนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้ใส่ไปก่อนนั่นเองนะไคโดมันเป็นตัว fix อะจริงๆยังไงมันก็ต้องมีนะครับอันนี้สีน้ำเงินโอเคสีแดงครับ100อสูรหมดเลยเห็นไหม6ตัวเป๊ะๆส่วนตรงเนี้ยหมัด4ตัวแค่นั้นตัวไหนก็ได้ขอแค่4ตัวที่เป็นหมัดเนาะแต่สวยกว่านั้นคือเป็น EX ทั้งหมด อาคาคิซารุเอสยามาโตะแล้วก็โซโลอันนี้ครบตามนี้สวยที่สุดนะครับยันจบเกมได้เลย ในส่วนของสีเขียวอันเนี้ยขอเป็นกัปตันโอเคขอเป็นกัปตันนะครับทั้งหมดนะครับตรงเนี้ยหมัด3ตัวอีกตัวหนึ่งคือตัวฟรีแต่เป็นกัปตันย้ำแล้วนะแต่เป็นกัปตันนะส่วนที่เหลือก็100อสูรทั้งหมดเช่นเดียวกันนี่คือ sup ที่ผมคิดว่าดีที่สุดในเกมย้ำอีกทีนะแต่ทำนานมาก สีขาวกับดำผมก็จะบอกว่าเน้นในส่วนของหมัดเป็นหลักย้ำหมัดเป็นหลักนะครับไปก่อนโอเคหมัดเป็นหลักนะนี่คือย้ำสุดๆแล้วนะ6ตัวที่เป็นหมัดใส่ไปก่อนถ้าหากระหว่างนี้คุณซ้ำหมัดและสีขาวกับดำเสร็จแล้วย้ำเสร็จแล้วเช่นในอย่างสีดำผมมีตัวนี้ตัวนี้แปซิฟิต้าก็ยังไม่มีกราฟวิ่งอยู่อะไรเงี้ยให้มันครบ6ตัวก่อนหลังจากครบแล้วนะครับส่วนที่เหลือคุณจะเอาตัวอื่นๆไปวิ่งต่อก็ได้เช่น อุตะอย่างเงี้ยหรือว่าสีขาวถ้าผมมีใน ID ก็โซโลอะไรอย่างเงี้ยค่อยเอาไปวิ่งอีกทีหลังจากวิ่งหมัดหมดแล้วนะครับเพราะเราจะต้องเลือกหลังจากนี้แล้วไม่ใช่เอาทุกตัวนะเพราะอย่างปีที่แล้วอ่ะปีนี้สิปีนี้ปีที่แล้วแหละ ตามปกติเราจะบอกกันว่าสีขาวทุกตัวแม่งเป็น sup ได้ ปกติเราจะคุยกันอย่างนั้นนะครับแต่ตอนนี้คือไม่ใช่แล้วนะเพราะตัวละครมันเริ่มเยอะเกินพอเยอะเกินเราต้องเลือกดังนั้นตอนนี้เราเลือกหมัดมาก่อนแต่ทีเนี้ยมันจะมีเรื่องแท็กอีกทีถูกไหมว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยหมัดเอาแท็กอะไรดีค่อยเลือกในอนาคตตอนนี้คุณยังไม่มีทางเลือกหรอกแท็กมันยังเลือกไม่ได้เพราะตัวมันยังไม่เยอะพอชัดเจนนะแต่เอา attacker มาก่อนย้ำมาก่อนโลกใหม่มันมาควบคู่กันอยู่แล้วชัดเจนนะส่วนที่เหลือจะเป็นกัปตันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่อยว่ากันอนาคตค่อยไปเลือกแต่ตอนนี้มันเลือกไม่ได้ ก็ใส่เป็นแบบนี้ไปก่อนนั่นเองนะครับเคลียร์ในส่วนของสีขาวและดำนะถือว่า get แล้วนะเคลียร์นะเคลียร์นะย้ำอีกทีหมัด6ตัวขาวกับดำหลังหมัดเสร็จคุณจะเอาวิ่งหรือโล่ไปทำก็ทำไม่ใช่ปัญหาหรือจะเอาอย่างตัวละคร EX อย่างกราฟเนี้ยเอาไปวิ่งกันแล้วแต่ไม่ใช่ปัญหาละแต่ขอให้6ตัวก่อนจบตรงนี้นะมาเดี๋ยวเรามาคุยครับในส่วนของแท็กราชวงศ์ครับเนื่องจากว่าแท็กราชวงศ์เนี่ยมันมาแล้วแล้วถามว่าเฮ้ยใส่อะดีหรือไม่ดียังไงก่อนเป็นแท็กใหม่นะครับเมื่อฆ่าได้เด้งเลือด 15% เยอะนะเว้ย นี่เยอะเลยนะโอเคแต่ทีเนี้ยถามว่าเฮ้ยแท็กเนี้ยทำดีไม่ดีผมก็จะตอบก่อนว่า มันไม่สุด มันไม่สุดต้องต่อที่ตรงนี้ก่อนหลายๆคนอาจจะ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยต้องขออภัยด้วยนะต้องตอบกันตามตรงเนาะส่วนตัวผมมองว่าแม่ไม่สุดทำไมเช่นสมมุติว่าวันนี้คุณเล่นในส่วนของตัวคิสรุอยู่โอ้ยฆ่ากันนำเลยคุณใส่คุ้ม ถูกป่ะคุณใส่คุ้มเลยนะ หรืออย่างต้นปีเอ้ยโอเคเว้ย ยกตัวอย่างนี้เห็นภาพกว่าเล่นเป็นกราฟโอ้โหแม่งต่อยมันมากใส่ราชวงศ์เนี่ยเด้งเลือดกันรัวๆเลยแนวนี้อันนี้ยกตัวอย่างนะแต่คุณเชื่อไหมว่าหลังผ่านไป6เดือนคิสรุหรือกราฟการฆ่าจะต่ำลงพอต่ำลงเลือดมันจะแทบไม่เพิ่มเลยครับชัดเจนตรงนี้ก่อนนะ มันจะแทบไม่เพิ่มเลยโอเคอ้าวแล้วอย่างนี้สายวิ่ง สมมุติว่าอีกใน รอบต้นปีแล้วกันนะสมมุติว่ารอบต้นปี แม่งเสือกเป็น สายวิ่งแล้วกันนะสมมุติเป็นสายวิ่ง มันไม่ค่อยได้ค่าเลยอะแต่แบบเป็นดำสายวิ่งที่วิ่งจริงๆอะ ไม่มีค่าเลยอะถ้านึกภาพไม่ออกเอาเป็น ยังไงดียังไงดีนึกภาพคุณลองนึกภาพ ว่าเป็นบูโน่แล้วกัน วันนี้คุณเล่นบูโน่ถามว่าคุณฆ่าใคร คุณไม่ได้ฆ่าเลยใช่ป่ะหมายความว่าเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยใส่แท็กราชวงศ์ไปมันก็ไม่มีผลเลยดิใช่ ชัดเจนป่ะมันได้แบบเฉพาะบาง meta เท่านั้นนะครับโอเคโอเค หวังว่าน่าจะเคลียร์นะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เข้าใจที่สุดนะหลังจากที่ผมทดสอบทดลองให้แล้วนะครับโอเคเป็นดังนี้นะสรุปว่ามีแค่สีเขียวสีเดียวเท่านั้นที่ดูแล้วว่าเอ้ยถ้าจะทำจริงๆเนี่ยมันก็ทำได้แต่ถามผมนะผมว่า100อสูรยังไงก็ดีกว่าอันนี้ตอบกันตามตรงก่อนนะโอเคงั้นเดี๋ยวมาคุยครับมันได้แท็กอะไรบ้างจัดตามนี้ได้เลยนะครับกลุ่มหมวกฟางครบนะครับพารามิเซียครบนะครับแล้วก็โลกใหม่ครบนะ Attacker ครับครบ6นะครับ1 2 3นะ4 5 6ครบนะครับแล้วก็ในส่วนของราชวงศ์ โอเค อันเนี้ยคือเป็นอีกหนึ่งแบบละกันแต่ถามผมเนี่ยยังไงผมก็มองว่า100อสูรอาจจะดีกว่าเพราะเนื่องจากว่าการตีปกติตีธรรมดามันน่าจะเห็นผลมากกว่าคือมันได้แน่ๆแต่ราชวงศ์ถ้าฆ่าแล้วมันก็ได้เอาว่าผมไม่สรุปว่าแบบไหนดีกว่าที่เหลือเพื่อนๆไปเลือกเอาน่าจะเหมาะสุดคำถามครับ สีเขียวครับคำถามมีแค่นี้นะ สีเขียวมีตัวไหนที่กูเอาไปฆ่าใครได้บ้าง <laughs> คือถ้าคิสรุอยู่เขียวมึงจัดเลย แต่มันไม่มีไง แล้วถ้าเรามาดูในส่วนของสีแดง ผมบอกเลยนะ จัดไม่ได้อ่ะเผื่อไม่เชื่อทำให้ดูแล้วกัน คือการจัดราชวงศ์นะครับ ขั้นต่ำเนี่ยจะต้องมีซันจิ2ตัว มันถึงจะทำได้ ย้ำแต่ซันจิสีแดงมีตัวเดียวจบเลย ดังนั้นกลุ่มหมวกฟางหายแล้ว กลุ่มหมวกฟางคือไม่มีแล้วนะ แต่ราชวงศ์มีเหมือนเดิม ปึ้งอ่ะมีเหมือนเดิมที่เหลือเนี่ยคุณก็เอาลูฟี่อย่างเงี้ยมาใส่ก็ได้อ่ะเดี๋ยวจัดให้ดูดีกว่า จะได้เห็นภาพชัดกว่า กลุ่มหมวกฟาง อันนี้คือจัดแบบให้ดูแบบสดๆไปเลยนะ 1 2 3 4พารามิเซียพอไหม1 2 3 4 5 6เนี่ยพารามิเซียพอละ โลกใหม่ได้กลุ่มหมวกฟางไม่ได้มั้ง ไม่ได้เห็นป่ะเพราะว่ามันไม่ได้มีซันจิ2ตัวมันเลยไม่ได้ครับอีกอันก็คือ Attacker ว้าย Attacker ยังไม่พอเลย ไม่ได้ด้วยซ้ำมั้งเพราะว่าต้องเน้น Attacker เป็นหลักนะครับ กลุ่มหมวกฟางไม่เอาก็ได้ขอเป็น Attacker เป็นหลักปึ้งเข้าไป นามิอาจได้กลุ่มหมวกฟางอาจได้ แต่พารามิเซียคือไม่ได้แทนนะครับ แต่ Attacker ได้แล้วเนี่ยเห็นไหม Attacker ได้แล้วโลกใหม่กลุ่มหมวกฟางหายนะครับราชวงศ์4 3 แท็ก3แท็ก สีแดงก็ได้แค่เนี้ยที่เหลือก็ต้องเลือกดูแล้วถ้าใครแบบจะเล่นคิสรุคุณก็จัดตามเนี้ยเล่นได้เลยแต่มันได้คิสรุแค่ patch นี้นะ patch หน้าต่อไปได้หากมันเป็น patch ที่แบบโอ้ยฆ่าใครไม่ได้เลยอะครับคุณก็ต้องกลับไปในส่วนของ100อสูรเหมือนเดิม ชัดนะถ้าไม่ได้เลยอะนะกลับไป100อสูรซะแต่ถ้ายังฆ่าได้อยู่คุณจะเล่นแท็กเนี้ยก็เล่นได้ประเด็นคือปัจจุบันสายหมัดที่ฆ่าได้เยอะหลักๆก็มีแค่คิสรุใช่ไหม นั่นแหละคือคำตอบส่วนถ้าใครเล่นเป็นสีดำฮะโอเคถ้าคุณเล่นกราฟหรือคุณเล่นแฟรงกี้ แล้วคุณแบบหุ้ยฆ่ายับยับฆ่าเยอะมากนะครับคือเราสามารถเอาสีดำ4ตัวนี้มาได้เนาะส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นราชวงศ์หมดเลย อันนี้ได้แล้วสีดำกับขาวจัดง่ายคุณจะเล่นอย่างนั้นคุณก็เล่นได้ เพราะว่าสีขาวอะไรพวกนี้แท็กมันน้อยอยู่แล้ว แต่ผมอยากย้ำก่อนนะเอาซับให้เยอะที่สุดก่อน เยอะที่สุดก่อนนะเน้นซับเป็นหลักก่อนนะครับเคลียร์เนาะโอเคแล้วก็ส่วนต่อมาครับสีน้ำเงินสีน้ำเงินเนี่ยอันนี้ก็ คล้ายๆกับสีแดงนี่แหละตอบเลยคล้ายๆกันกลุ่มหมวกฟางไม่ได้มันจะมีแค่3แท็กอะ จัดเหมือนเลยเนี่ยจัดเหมือนสีแดงเป๊ะเลยนั่นแหละที่เหลือก็เอามาให้ดูแล้วกันแล้วก็ผมอยากตอบว่าแท็กนี้ดีไม่ดียังไง ให้เลือกเองแต่ผมมองว่ามันจะเล่นได้เป็นแค่บาง meta แต่ถามว่าแท็กดีไหมโคตรดี ดีมากๆด้วยมีติดไว้มันไม่ได้เสียหายถ้าถามผมนะแล้วถ้าใครแบบ คือคุณต้องเลือกอ่ะ มันก็ตัดสินใจยากนะแต่ถามผมเนี่ยเอ้ยทำไมผมแม่ง100อสูรจังวะก็เนี่ยโซออนเนี่ยมันลดความเสียหายที่ได้เปรียบอย่างน้อยคุณก็ไม่ตายแล้วไหมถ้าถามผมอะนะ100อสูรล่ะตีปกติแรงขึ้นเนี่ย 15% เฮ้ย 15% นะ เฮ้ยมันแรงมากเลยนะ คือโคตรแรงเลยนะ 15%เนี่ย Attacker เอาเพิ่มขึ้นมาอีก เนี่ย คือมันมีแต่ดีกับดีอ่ะ ไม่รู้สิ ถามผมยังไงก็ร้อยอสูรอยู่ดี ถ้าถามผมนะ เพราะแท็กมันค่อนข้างที่จะครบจริงๆ ใช่แม้ว่าค่าอาจจะไม่ได้เลือด แต่เลือดเนี่ยเราก็ไปเด้งอย่างอื่นแทน เช่นคิสรุก็ใช้แต่ skill เลือดก็เด้งแล้วนี่ จะฆ่าแล้วไม่เด้งเลือดก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ แต่เด้งนะดี ประเด็นคือฆ่าให้ได้ก่อน ดังนั้นผมเลยมองว่าใส่พวกนี้อาจจะดีกว่าไหม แค่นั้นเองเป็นคำถามเนาะ ส่วนที่เหลือก็ตัดสินใจกันดีๆแล้วกัน จะใส่แท็กแบบไหน